สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น BMW X1 E แปดสิบสี่ นะครับนำให้ทุกท่านมารับชมกันดูเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นฟีเจอร์หน้าระบบ Android นะครับ เปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทย ลูกค้าต้องการเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับ Netflix เอ ไอ เอส Play ดูทีวีออนไลน์ JOOX Spotify นะครับ YouTube Google Map นะครับ อ่า นี่ Google Map นะครับ Satellite View นะครับ ไปชมในส่วนของ YouTube ครับ ครับ ภาพชัดแจ๋วนะครับ โครงสร้าง แอล จี Certified แห่งเดียวในไทยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการดูภาพวิดีโอนะครับ ภาพสวยๆนะครับ กล้องมองหลังนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลย นี่ครับ ชัดแจ๋วเลย มี พี ดี ซี Sensor นะครับ หักเลี้ยวตามการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ตัวที่เป็นเส้น ตัวที่เป็นเส้นนะครับ คืนเกียร์ครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ระบบของรถนะครับ ขึ้นตามปกตินะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ รีวิวการใช้งานจริงๆนะครับ แบบเร็วๆนะครับ ถ้าท่านต้องการสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับ ตัวสเปคการใช้งานยาวๆ คุณภาพดีๆนะครับ ภาพสวยๆ ใช้งานได้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระบบของ Android หรือว่ากล้องมองหลังนะครับ เรียนเชิญที่เราได้เลยนะครับ 2DINTHAILAND ครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND นะครับ สามารถรับชมได้ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ หรือโทรตรงหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบพระคุณครับ